น้องเพชรน้องพลอยวันที่ห้าไม่มาครับผม พี่น้องบ่ต้องถามหาเด้อลูกไปเบิงในเพจ ยายแตนเด้อครับขันขึ้นหอน้องเพชรน้องพลอยเอามาบ่ได้ดอกลูกใหญ่แล้วลูกสิไปโรงเรียนครับ ลูกใหญ่แล้ว และที่ที่สำคัญเขากะ บ่เหมาะที่สิมาขึ้นเวทีได้ตลอดเนาะนอกจากแบบ คือขันมามันก็มาเหมือนแม่พี่น้องเข้าใจบ่ อ่าจังแม่แตนแม่แตน ยายจังเสียตาจังเสียคันคันเฮาอยากผมก็อยากอยู่กับลูกแหละแต่มันก็ต้องทำงานเนาะชีวิต อืมแต่ว่าคันเอาลูกมานำเนี่ยยายก็ต้อง เคิกเวียกเพิ่น แม่อ่า แตนก็ต้องเคิกเวียกเพิ่น พ่อเล่ก็ต้องบ่ได้เฮ็ดเวียกแม่นบ่ล่ะ มันต้องมานำกันเหมือนไหมฮะ แม่นครับมื้อนี้สิมาจัดโปรเด้อจัดโปรเดี๋ยวพุ่นละรอบแต่งหน้าก่อนตอนไล่แต่งหน้าก่อนผมจังสิ จังสิเอาขึ้นมาขายเนาะ จัดโปรขายยาสีฟันขายแชมพูขายครีมอาบน้ำ ใช้แชมพูอยู่ค่ะขอบคุณครับ ผมเป็นคนที่บ่มัก กับข้าวจานใหญ่เด้แซ่บปานใดผมก็ผมก็บ่แซ่บ เวลาลูกน้องไปซื้อให้นี่เนาะคันบอกไปซื้อเขาไว้ทางหัวหน้าเนี่ยจังซี่เขามักสิสั่งพิเศษใบโลด มักสิสั่งพิเศษมักสิสั่งให้ได้หลายๆแต่ว่าผมว่ามันคือคน นี่แหมจังซี่แหม ผม ผู้ใดไปสั่งเนาะนี่ คันเห็นจังซี่แล้วผม เป็นกินบ่แซ่บเนี่ยครับมันหลายโพด มันหลายมันคือจังบ่ให้คนกินแหมมันคือจังบ่แม่นแนวกินคนแหม เนาะ เขาก็อยากให้กินหลายๆล่ะ แต่เขาบ่ฮู้จัก กินหลายได้อยู่แต่ว่ากินหลายรอบ สิบ่กินแบบจานเดียวสวดโจโก้คือ คือหมูกินแหม ผมเป็นคนบ่มัก เมื่อเช้าลูกให้น้ำผมออกมาลูกนอนครับมื้อคืนเพิ่นนอนดึกเพิ่นนอนบ่หลับเพิ่นไข้โตฮ้อน น้องพลอยหลับตีสองมื้อคืนเนี่ย ยาสีฟันใครหมดพอดี พอดีวันนี้ ยังไม่ได้เปิดขายบัตรกลุ่มปิด ยังไม่ได้มีการขายอะไรใดๆ เดี๋ยวผมเอา ปุริสายมาขาย แบ่งไปส่วนหนึ่งถ้าท่านรอบดึก ลูกน้องเขาย่านกินบ่ยิ้มก็เขาบ่ฮู้ใจผมว่าผมบ่มัก กับข้าวจานใหญ่ ใส่นี่ต้องให้จามแม่นอยู่ <laughs>